กินอะไรไปนิดเดียวมันอืดมันอะไร กินอะไรก็อิ่มไม่อยากจะกิน เวลาหายใจเนี่ยลำบากมากครับพอมาเจอของลิฟพลัสเนี่ยกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งโอ้โหเห็นผลเลย อายุ 52 ปีทำงานบริษัทเมื่อก่อนน่ะผมทานเหล้าเยอะตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยนะท้องมันก็จะโตเจ็บหน้าอกข้างขวาตรงนี้เวลาหายใจเนี่ยลำบากมากครับคือจะเจ็บมากเลย กินอะไรไปนิดเดียวมันอืดมันอะไร กินอะไรก็อิ่มไม่อยากจะกินไปหายาที่ต่างๆนะกินก็ไม่ได้อะไรเลย ก็เสียตังค์ไปเปล่าก็ไปโรงพยาบาลนะหมอก็ให้แต่ยาละลายไขมันอะไรมาอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิม พอมาเจอของลิฟพลัสเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้ยหลอกอีกแล้วมั้งก็เลยลองเสี่ยงดูครับสั่งมาตอนแรกกล่องหนึ่งกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งโอ้โหเห็นผลเลยค่อยทุเลาทุเลาทุเลาตอนนี้มันไม่อืดเลยอ่ะเหมือนจะเกิดใหม่เลยนะครับถ้าใครมีอาการอย่างผมเนี่ยซื้อเลยครับลิฟพลัสเนี่ยรับรองหาย